สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เป็นกีตาร์ Squier Stratocaster Classic vibe ห้าสิบ นะครับอ่าตัวนี้ผลิตในปี สองพันเก้า นะครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับ สเปคคร่าวๆเนาะจะเป็น body ไม้พายนะครับ ไม้ body ไม้พาย แล้วก็คอเป็นเมเปิลนะครับ มี skunk นี้ด้วยสวยเหมือนกัน แล้วก็ fingerboard เป็นเมเปิลนะครับ อืมเป็นเมเปิลชิ้นเดียวเลยทั้งคอทั้ง fingerboard นะครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นลูกบิดวินเทจแบบนี้นะครับ เป็นลูกบิดวินเทจ แล้วก็ headstock เป็นโลโก้ทองแบบนี้ อ่า เคลือบเงาทั้งตัวนะครับ แล้วก็คอด้วย สวยเลย ตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า สภาพเก่าเก็บนะครับ ก็ body ไม่มีลายไม่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ body ใสๆนะครับ แล้วก็โลหะ พวกอะไหล่พวกนี้ยังเงาอยู่เนาะ มีสนิมบ้างเล็กน้อย เนื่องจากเก่าเก็บเนาะปี สองพันเก้า แล้ว อายุเขาก็ สิบสาม ปีแล้ว แต่ว่ายังโอเคอยู่ ผมเอามาทำสปา set up ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ราคา เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ วันนี้มาพร้อมกับแอมป์ด้วยนะครับ ผมได้แอมป์มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นแอมป์ Fender Frontman ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เป็นแอมป์ขนาด ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ดอกลำโพง สิบ นิ้วเนาะ ก็ฟังก์ชันของมันก็จะมี volume นะครับ แล้วก็มีเสียงแตกนะครับ ปรับ gain ปรับ volume ของเสียงแตกแยกกับ volume ปกติไปเลย ดีเหมือนกัน คือบางครั้งเราอยากได้เสียงแตกที่แบบให้มันเสมอกันกับเสียง เอ่อ เรียกว่าเสียง clean อะเสียงแตกเสียง clean แอมป์หลาย ๆ ตัวจะเป็นพอกดแตกปุ๊บก็คือเสียงจะดังกว่าเสียง clean มากเนาะ อันนี้ก็สามารถคุมได้คุมเสียงแยกไปเลยว่าอยากได้ clean ดังขนาดไหน แล้วก็เสียงแตกจะดังขนาดไหนนะครับ แล้วก็ อี คิว ปรับได้สามอันก็คือย่าน ย่านแหลมกลางต่ำนะครับ แล้วก็มี reverb ในตัวเนาะ แล้วก็สามารถใส่ aux in ได้ มี footswitch แต่ว่าตัวนี้ผมไม่มี footswitch ให้นะ แล้วก็มี headphone นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ไฟไทยปกติไม่ต้องแปลงนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองกีตาร์ตัวนี้นะครับกับ แอมป์ Fender นะครับ อ่า ให้มันเข้าเซตกันไปเลย ลองฟังดูว่าเป็นยังไง ผมลองแล้วรู้สึกว่าผมชอบเสียง clean นะครับ ชอบเสียง clean ส่วนเสียงแตกเอาไว้พอซ้อมได้เนาะ ต้องบอกงี้ไม่ได้แบบแตกเพาะมากเหมือนพวกแอมป์หลอดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติใครมีเอฟเฟกต์ก้อนวางไว้หน้าสักตัวหนึ่งผมว่า work มากเนาะ ถ้ามีเอฟเฟกต์ก้อนแบบมี distortion อาจจะ Metal Zone ก็ได้ ผมว่าก็โอเคละเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ผมจะเล่นไปเรื่อยแล้วก็พูดไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับ เริ่มที่เสียง clean นะครับ อ่าผมลืมบอกไป ผมเปิด volume อยู่ประมาณสามนะครับ ประมาณสาม หนึ่งถึงสิบ ผมเปิดสามนะครับ แล้วก็ตัว gain เวลาเล่นเสียงแตกผมก็จะเปิด gain ที่สาม volume ของเสียงแตกก็ประมาณสามเหมือนกัน ส่วน อี คิว เปิดเป็นเป็นเที่ยงวันหมดเลยนะครับ คือคือห้าเนาะ แล้วก็ reverb ประมาณสามนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่ะ รอฟังเสียง clean กันนะครับ แก๊กแก๊กแรกนะครับก็จะเป็นตัว ตัว neck เนาะ neck ก็จะมีจีนิดๆตามภาษา single coil เนาะพอมาเป็นแก๊กสองก็เป็นผสมระหว่าง neck กับ middle นะครับเสียงจีก็จะหายไป เนาะเพราะมันก็เหมือนเป็นเป็น humbucker ละ โอเคตัวต่อไป middle นะครับ อ่ะก็จะมีเสียงจีเข้ามาเพราะเป็น humbucker แล้วก็เป็นตัว middle กับตัว bridge นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวตัว bridge นะครับตัวหลังสุด โอเค เสียงก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสียง clean เนาะ ก็ผมว่าเสียง clean เนี่ยมันมีมวลค่อนข้างเยอะเนาะกับแอมป์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เวลาที่เล่นโซโล่ก็เด้งดีเหมือนกัน ก็ตามสไตล์ของแนว Fender เนาะ แล้วก็ได้คอที่เป็นเมเปิลด้วย เสียงก็ยิ่งเด้งเข้าไปใหญ่ อ่ะ คราวนี้เรามาลองเสียงแตกกันนะครับ อ่ะ ผมแตกอ่อนๆเนาะ จะไม่แตกเยอะมาก แล้วผมก็ปรับสวิตช์ไปที่ผสมระหว่างตัว เอ่อ middle กับตัว bridge นะครับ ประมาณนี้เสียงแตกนะครับ อาจจะไม่ได้เนื่องจากแอมป์ตัวนี้ไม่ได้ดีไซน์มาให้เสียงแตกมากนะครับ ผมเดี๋ยวลองลองใส่ gain สุดดูนะครับว่า gain สุดๆแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลด volume ของตัว gain ลงนิดนึง พอเราเปิด gain เยอะๆนะครับ เสียงจี่มันก็จะมาเป็นเรื่องปกติเนาะ ผมลด gain ลงนิดนึงอะเปิด gain สุดไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิด gain อยู่ประมาณสักเจ็ดนะครับ เปิด gain อยู่เจ็ดแล้วก็ volume อยู่แค่สอง เนาะต้องขออภัยด้วยเปิดแรงไม่ได้ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าละ เดี๋ยวข้างบ้านด่าเอานะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับเป็น Squier Classic Vibe ห้าสิบ Stratocaster นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ราคา เก้าพันแปดร้อย บาท แล้วก็ แอมป์ Fender Frontman นะครับ Frontman ยี่สิบห้า อาร์ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ อืม ถ้าใครยังไม่สนใจ สอง ตัวนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ